แล้วตำพริกไหม
ใส่น้ำมันหน่อยพอ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สนอยเป็นแฟนครับ นี่
ไล่ตังค์ไล่หน่อย
คือ พ่อเอกมาบ้านแต่ละรอบ ต้องได้โชว์ฝีมือการเป็นเชฟครับ เพราะว่า สมัยแตะกี้ก็ ครัวประจำนะครับพี่น้องพ่อเอกก็สิเป็นพ่อครัว อยู่ตลอดนะเมนูบ้านเฮานี่แหละ แซ่บๆครับนี่คือ กะเพรากบครับ
ผัดเผ็ดกบ
เป็น ทายาทของไอ้เครือข่ายดอกเตอร์สมพงษ์ <laughs> แต่แต่ว่าผัดกะเพรากบอะไร เอฟ ซี ว่าดอกเตอร์สมพงษ์รีบหลบด่วนเลย
ว่าตอนนี้กบซื้อมา
ดอกเตอร์สมพงษ์นี่คือกบในบ่อเฮาสิบ่กินครับ
กบในบ่อบ่อบ่
กบในบ่อเฮาสิบ่
ตัวนี้กบ
บ่อันนี้นะเพราะว่าเฮาเลี้ยงเพิ่นเพิ่นเพิ่นคุ้นเคยกับเฮาแล้ว
ซื้อมาเพิ่นเฮ็ดให้เรียบร้อยมาให้ ให้มา
แม่นนี่คือคืออันนี้เฮาไปซื้ออยู่ร้านซื้ออยู่หม้องที่เขาเลี้ยงขายนะเขาก็เฮ็ดให้เรียบร้อยครับ มาฮอดเฮาก็แค่มา แปรสภาพแล้วก็ พร้อมเตรียมเครื่องปรุงนะครับ นี่คือการรวนครับรวนเนื้อกบ
ต้องขัวกบก่อน
อ่ารวนเนื้อกบให้ให้สุกก่อนครับพี่น้อง ส่วนใน เครื่องปรุงก็สิมี นี่ครับ
บ่เป็นหยังดอก
นี่เครื่องปรุงครับ
สูตรพริกแห้ง
เครื่องแกงสิเป็นพริกแห้งเด้อพี่น้องเด้อมันจังหอมครับ
เป็นไงพ่อเอก
อันนี้ก็สิเป็นใบกระเพร
เจ็ดบ้านแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
า นี่อันนี้ใบยี่หร่าครับพี่น้องใบยี่หร่า
อยู่ไหน ขอบคุณนะ
อันนี้ผัดสองสูตรได้สูตรกะเพรากับสูตรคนละ
อ๋อนี่คือว่า สิใส่สองสองสูตรครับอันนี้เป็นกะเพรากะเพราบ้านเฮานะครับใบ
คนละจานคนละจาน
น้ำเนี่ย
อันนี้นี่สิเป็น
ไม่ก็ต้องเรา
ผักอีตูไทยเออ
กะเพราปลา
บ้านเฮาสิเอิ้นผักอีตูไทย อันนี้สิเป็นใบยี่หร่าครับนี่
ผมคือ ธนพัฒน์ส่งเสริม
นี่ครับ ตอนนี้รวนเนื้อกบก่อนครับรวนเนื้อกบแล้วก็เสียวออกก่อนนะครับพี่น้อง เพื่อที่สิมาแบ่ง จานหนึ่งสิเป็น กะเพรา ไปอิหยังก็ผักอีตูไทย เป็นกะเพราปลาบ้านเฮานะครับ
เพราปลา เออเพราปลา
โอ้ยมันขึ้นไปกิน
เออ
กะเพราปลานี่เก็บมาจากสวนนี่มันจะมีกลิ่นหอม
กาแฟ นอนบ่หลับก็ว่าไปตื่นฮอด
เออ
กว่าแบบในร้านค้า
หกทุ่ม ไปเกือบไปว่า
นี่แหละครับเก็บมาจากสวนหลังบ้านนี่แหละครับพี่น้องมีอยู่ต้นหนึ่งอยู่หั่น
ตีสาม ตีสามหมด
อีกจานหนึ่ง
แต่มาเบิ่งอุ้งอิงสอดแยก
กระทะหนึ่งก็สิเป็น
กลัวอะไรที่ใจเย็น
ใบยี่หร่าครับ
ก็ได้นอนสามชั่วโมง
ผักอีตูใหญ่
เอามาอยู่กับผม
นี่
ทำอยู่ต่างประเทศตอนนี้
โอ้ย
สองเมนูครับ
เฮ็ดงานยามมื้อเว้นเนี่ยโอ้ยแต่ยากตัว
สูตรต้องเฮ็ดสูตรแห้ง
สูตรผัดแห้งครับพี่น้อง
เอ้ย
ไปมา
รวน
ตัวคือพากันเป็นหมอลำไปเลย
เนี่ย
ติดอุ้งอิงให้ก็ติดยาบ้าตัวนี้เข้ามา
แม่น
ไปปกติก็นั่งฟังเทศนะโอ้ยอุ้งอิงสอดแจ้งทุกมือ
ท่านอีกครับ ปกติพระอาจารย์ยอด
กำลังกดเงินนะครับผมเนาะ
เป็นผม โดย พระอาจารย์ยอดบ่ได้กดดันจังซี่นะ
แม่เต๋านะครับผมเนาะแม่เต๋ายาเลยพี่น้อง ก่อนเลย
นี่คือบ่าวอีสานครับ
ใส่น้องนะครับ
เบิ่งการทำงานของบ่าวอีสานมานี่ครับ พึ่งพาอาศัยกันครับพี่น้องนี่คือการพึ่งพาอาศัยกันครับ อันหนึ่งก็เป็นของเพิ่นอันหนึ่งก็เป็นของแม่เต๋าครับ
ฝากช่องนี้เต่าด้วย
ฝากช่องแม่เต๋าด้วยไม่รู้ว่าช่องแม่เต๋าชื่อช่องอะไรนะครับ
สี่หน้าห้าน
เอฟ ซี หน้าห้านครับ อ่าส่วนบ่าวอีสานก็คงจะมีหลายคนรู้จักแล้วครับแอดมินเพจปลอมดูดอย่างเดียวครับบ่าวอีสานบ้านน้องบัว
มื้อนี้ขออนุญาตบ่ดูนะครับ
มื้อนี้บ่าวอีสานบ่ดูดคลิปครับเนื่องจากบ่มีเวลาไปแต่งคลิปบ่มีเวลาไปบรรยายคลิปนะครับพี่น้องขอถ่ายสดๆว่าซั่น
แมน
อ่าแล้วก็สิเอาเวลาไปนั่งเฮ็ดต้นกฐินนะครับ
เฮ็ดไงนอน
นี่ ใส่เครื่องเข้าไปครับ เป็นเครื่อง ขี้มินกระเทียม พริกแห้งครับ นี่
เมนูต้มเผ็ด
ก็เร็วถึงเมื่อหรอ
คือกะเพรากบนี่สิเป็นเมนูที่เผ็ดครับ จังค่อยสิบ่ข้าวนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือ หายใจบ่ออกแล้วครับ
มาเบิ่ง
นี่คือการปรุงครับ
ฐานเพิ่นแข็งโพด
เพราะว่าอ่าต้นเนาะครับผมเนาะ
เจเตามือโพ่งครับแต่ว่าบ่าวอีสานน้ำตน้ำตาลขึ้น ต้องลูกยางครับ กระสันเวียนหัว
เอา เอาอีกมือหนึ่งวะ
เอาเอาอีกเครื่องนึงวะ
เก็บกดไปนั่นบ่
<laughs> บ่าวอีสานน้ำตาลขึ้นครับเนื่องจากว่านอนหน่อยครับพี่น้องนอนตีสี่ตื่นตีห้า
เอายัง
นอนน้อยแต่นอนนะคุณนะ การที่แก้ปัญหาน้ำตาลขึ้นก็คือเพิ่นไปใส่น้ำลำไยมาแล้วครับสองขวด
ลำไยอีหลีเด้อ บ่แม่นลำไยนั่นเด้
นี่น้ำลำไยนี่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 
ที่เป็นเขาวันนั้น เพื่อน
สองขวดเลย
คุณง่วงมาหน่อย โอ้วันนี้ ประมาณนี้
จะแซ่บบ่แซ่บเลยล่ะ
นึกว่าไปฮอด
สูตรพ่อเอกนี่คือเป็นสูตรที่บ่ต้องซิมครับ
มันขึ้นในผมกันเลยไป
กินแหน่
เลยโทรมาโอ้โรงพยาบาลมันเลยก็ว่า
ซิมเลยว่า
เรียน
ไม่พอโดนโรงพยาบาลแล้วเข้าตลาดไปนู่นต่อเลย
แซ่บ
ซิมก็คือเก่าแล้วพี่น้องซิมก็บ่ได้ปรุงเพิ่มดอกเพราะว่ามันแซ่บอยู่แล้วนะ
ที่จริงผมมาพูดตาพติดตาพติดน้ำมันมัน
เชฟรอน
นี่ครับ
เทียบร่อน
ทดสอบกระทะบด
ทดสอบกระทะด้วยตอนนี้ว่ามันบ่ติดเลย
ทดสอบว่ากระทะบดติดยัง
เอาเดี๋ยวแล้วนึง
เออ บ่มั่นใจเลยเสียวอีกกระทะหนึงว่า
ครับพี่น้อง
นี่กระทะนึง
นี่คือเมนู กระเพรากบครับตัวนี้เป็นกะเพราครับเพราะว่าเป็น ผักอีตูไทยนะกะเพราปลาบ้านเฮาเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเขาเก็บเขาตู้นี่
หมดธรรมชาติ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิมีเพิ่นมากินก่อน
งานเขา
นี่เด้อครับพี่น้องสำหรับทีมงานดรสมพงษ์ก็ยังอยู่ครับ กบที่เราใช้ผัดคือเราไปซื้อมานะครับพี่น้องเราไปซื้อมาจาก ไอ้เพื่อนที่เพิ่นเลี้ยงขายนั่นแหละครับ
ยอมรับ
ครับพี่น้อง
ใส่งาน
อ่ะ นี่คืออีกหนึ่งกระทะ กระทะนี่ใส่ใบยีราครับ โอ้เบิ้งเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งลีลา พูดนะ พูดนะ <laughs>
เนื้อไหลเลย คลิปไอ้ตรงไหน
เรียบร้อยแล้วครับสองกระทะสำหรับ
คลิปนี้เป็นบ่
ผัดกะเพรากบครับกะเพรา ปลาบ้านเฮากับกะเพราใบยีรานะครับพี่น้อง กบไปซื้อเขามาเขาเฮ็ดให้มาเลยครับพี่น้อง นี่ ขัวแบบแห้งครับ
เอามันเลื่อนอยู่เลยล่ะของไง เลื่อนเอาภาพของไง
เบิ่งครับ เบิ่งหน้าตาเมนูครับ สุดยอดครับพี่น้อง อ่ะ บัดนี้ก็สิได้เวลากินข้าวเช้าครับ จักโมง เที่ยงครับ <laughs> กินข้าวเช้าสิบเอ็ดโมงครึ่งครับพี่น้อง อ่ะ แล้วก็สิได้ เฮ็ดต้นกฐินกันต่อนะครับพี่น้องเนาะกะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับที่ คอยให้การสนับสนุนครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจ ให้แบบนี้เสมอตลอดไปเด้อครับ ฝากสนับสนุนทีมงานหลังบ้านนำครับพี่น้องฝากเบิ่งโฆษณาบ่กดข้ามโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
เสียบบ่ล่ะกะเพราบ่ได้ชิม
บ โอ้ยบ่ต้องซิมเมนูสูตรสูตรนี้บ่ต้องซิม แซ่บคือเก่า
ตัวหน้ามันลงเนาะ